สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่อง Rookie Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ในงาน คัดตัว
คัดตัว
คัดตัวอะไรวะ
ของ กอล์ฟประเพณีสามพระจอม
อ่า แล้วเราก็มา
แต่ของเราเป็นตัวแทนของ
เป็นปีแรกมาเป็นของบางมด
ใช่ ถูกต้องเพราะเราจบบางมด
พระจอมเกล้าธนบุรี ใช่
นะฮะ
แล้วเราวันนี้เราคาดหวังมาก ๆ เลย เพราะเราไปซ้อมกันมาแล้ว
ถูก กติกาของการคัดตัวก็คือจะมาซ้อมเอ้ยจะมาคัดตัวกี่ครั้งก็ได้แต่เขาจะเอาสองครั้งที่ดีที่สุด
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราคาดหวังไว้ว่าเราตั้งเป้าไว้เราจะตีสี่ under นะสี่ under
อันนี้คือพูดแบบ
ก็คือผมเนี่ย
เดี๋ยวเป็นเป็นเป็นคอนเทนต์หรือว่าพูดเอาจริง
ผม ผมจะเป็นภาระให้พี่นิรุตเป็นคนแบก
เดี๋ยวดิเราพูดจริงนะพูดแกล้งๆ ให้ขำๆเท่ๆเฉย
พูดจริงดิพูดจริงดิทำได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงโม้ไว้ก่อน
เราเปลี่ยนชื่อช่องไหม
ทำได้ไหม เออ
คนโม้ตีกอล์ฟ
ไม่ใช่จำอวด
ยอมอวดตีกอล์ฟ
<laughs> จำอวดตีเขาดีกว่า
นะครับมามาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะได้ไหมนะครับสี่ under อย่างที่เราพูดกันนะครับ
เดี๋ยวไปดูกัน
เจอกันเพื่อนเจอกันเจอกันเจอกัน เรามาดู partner ของผมนะครับ นี่คุณพอสนะครับมาตี หมุดน้ำเงินนะครับอืมหมุดน้ำเงินก็เป็นคนที่อายุไม่ถึงสี่สิบนะครับ แล้วก็โปรนะครับ โอ้โห
โอ้ยมันมากตรงมาก
นี่ไงเป็นไงล่ะ คุณพอส
โอ้โหขาสั่น
ขนลุกไหมขนลุกไหม
ขาสั่นแล้วตอนนี้
เออ
ขาสั่นแล้วนะตอนนี้
<laughs> สู้ไหมครับ
สู้เลยครับ
สู้นะครับ
เราสี่ under
อืม
นะฮะ มาฝากถ่ายเลย
มาเดี๋ยวจับให้ มันลดลงอ่ะทำไมมันหดลงอ่ะ
หดลงของมันเอง
<laughs> อ่า โอเค ไป นิ่มๆ สบายๆ แต่มาดูกันนะครับว่าคุณพอสของเรานะครับ tee off เป็นยังไง จะ save ให้กับทีมก่อนไหมครับ ลูกที่หนึ่งนะครับ เอาขอกลางแฟร์เวย์ครับ ผมขอ request เป็นเอ่อเหล็กเจ็ดได้ไหม <laughs> นั่นถูกต้องครับ นิ่มๆ ชิวๆ สบายๆ พอทำได้ สุดยอด เอาแบบนั้นถูกต้อง จบไปแล้วนะครับ กับ ไม้แรกของผมนะครับ ดีมากกลางแฟร์เวย์โบ๊ะบระโบ๊ะบระ สุดยอด
ฮะ
โบ๊ะบระ
ขวาเป็นนิด อ่า เนี่ย เสาแดงไปเลยพี่ข้ามเสาแดงไปเลย นี่นะครับ partner ของผม คุณนิรุต Rookie Channel นะฮะ
ยังไงว่าลืมแล้ว
เขาได้มาสิบถาดเมื่อวานนะฮะ โอ้โห ตรงมาก โอ้โห ได้เลือกลูก partner ผมแล้วฮะ โอ้โห ไกลมาก สุดยอด partner สุดยอด สุดยอด เย้
ดีทั้งคู่นะครับ นี่นะครับ
เอาวัดเลย
มีร้อยยี่สิบเลยเนาะ pitching มา
pitching ด้วยครับ อ่านะครับธงอยู่ตรง
ทวนลมหน่อยนะคะ
มาด้วยใช่เลยว่ะ แต่ลมมันซ้ายไปขวาแรงอยู่นะ
ใช่ค่ะทวนลม
ระยะเท่าไหร่พี่
ร้อยร้อยสิบแต่ว่าตีร้อยยี่สิบอ่ะ
โอเค
เราจะไปดูกันนะครับว่า ร้อยยี่สิบหลาเราจะสอง on ได้ไหมนะครับเรามีดาบสองเว้ย
ตีตั้งแต่ดาบแรกไปเลย เลือกลูกใครคนนั้นต้องตีก่อนนะฮะกติกา Scramble
ว่าไม่มั่นใจเลย ไม่มั่นใจเลย
เราซ้อมมาสิบถาดหน่อย partner
โอ้โหไม่มั่นใจจริงด้วย ไม่มั่นใจจริงด้วย
ไม่ตีลูกจะไปได้ไงนายตีแล้ว
ว่า หวังหวังหวังที่พอสไว้ มันไม่หมุนเลย ไม่มั่นใจมาดูพอสจะแก้ไขได้ไหมนะครับ โอ้ยพอกัน ไม่เป็นไร safe safe ได้อยู่ได้อยู่โอเควิ่งไป โอเคเยี่ยม ลูกนี้ก็ อย่างดีนะครับเราสามารถ ทำสาม on ได้สบายๆ chip in ได้นะครับระยะนี้ ไม่มั่นใจเลย
ตีแบบไม่ไม่มั่นใจ
เออตีไม่ลงหรอไม่ลงลูกอ่ะมันไม่หมุนอ่ะ
สายมันไม่หมุน นั่นแหละ
เอานู่นเอานู่น
ใช่อันนี้
อันนี้เราก็พลาดนะครับช็อตสองเรา คือแบบ เสียดายนะครับเสียดายได้มา ไม่เป็นไรนี่นี่ ก็หกสิบหกสิบ หกสิบเอาห้าแปดก็ได้มา ห้าแปดก็ได้ อ่ะคูณเลย โอ้โหเอาอันนี้ผมมั่นใจละ ระยะนี้นี่ ต้องดำแล้วนะครับ
โบนะครับ
สามออน ดำดำมาเลย เยี่ยม สวยพอดสุดยอด โอ้โหดีมาก ฝากถือนะ ตรงไหนวะ
เออไม่เป็นไรตีไป สวย partner สวย
แรงไปเปล่าวะ สามออน อ่าเอาวะ หลุมแรกนะครับก็สามออนนะครับ ได้ทั้งคู่นะฮะเดี๋ยวไปดูว่าเราจะ พัดกันยังไงนะครับไปดูกัน เอาลูกไหน ตื่นเต้นนะเวลาเล่นจริงอ่ะ มันตื่นเต้น <laughs> ไปดูพัดกันเพื่อน ฝากถือนะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะ เราให้ขวานะครับสัก หลุมครึ่ง ดูว่าเราจะ รอดไหมนะครับ
กิน
เอาวะ อันนี้นะครับเรามาดูคู่แข่งแล้วนะครับน้องเป่านะครับนี่ เขาโปรจับตอนอายุสิบสองนะครับ แล้วก็มาได้ตีบ่อยแต่ก็ ตีตีหยุดหยุดนะครับ เมื่อกี้นี่คู่ของ เป่านี่นะครับพ่อลูก ก็ ออกไปเบอร์ดี้ ของเราตามไม่ทันนะครับเป็นพา พาใหญ่อยู่ ระยะไกลอยู่
หาหนึ่งเป็นธง
อืม เดี๋ยวมาดูว่า partner เรานะครับพอร์ตหมุดน้ำเงินจะเป็นยังไง ได้เลยครับ
ไปได้เลยครับ
เดี๋ยวมาดู pitching ระยะหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ <laughs> เยี่ยม
เยี่ยมมาก สวยงาม
ตีไปหมุดแดง พอดอย่าให้เสียชื่อไว้ให้เลยหมุดแดงหน่อย
ให้เลยลูกน้องเข้าไปสักประมาณ
เออ
เพื่อขิงเนี่ย
เชื่อขิงเพื่อขิง
คืออะไร
<laughs> partner ของเรานะครับ pitching พาสี่ เยี่ยม สวยงาม อยู่ใกล้ๆกันนะ ตรงนี้มุมนี้ ไม่มีปัญหา พี่ชื่ออะไรนะครับ พี่ครับ ชื่ออะไรนะครับ นี่คุณอ้วนนะครับนี่คู่แข่งเราอีกคนหนึ่งนะ เรามาดูว่า หมุดขาวนะครับ จะเป็นยังไง
สวยครับ
สวยงามมากมาอยู่ใกล้
เยี่ยมเลย แต่เรา อยู่อยู่ซ้ายครับ
พอแล้ว
ต้องเหมือนกันตรงตรง
พอแล้วแค่นั้นแหละ
เอาลูกให้นายพี่ตุ๋ยว างแล้วนายเลือกเหล็ก เอาเหล็กเอา pitching ไงเหล็กเดียวจบ
Pitching Pitching ยันยันลงหลุม
รออ๋อ พัตเตอร์ก็ pitching จ้ะ
มาดูนะครับว่า เมื่อกี้เราตีไปแล้วแต่ว่าลืมถ่าย อันนี้มาดูช็อตพอสนะครับ เอ้าไปทางเดียวกับพี่เลย ไป เลือกกัน โอ้ย ไม่ดีอีกแล้วอ่ะ ตกน้ำเลย มามามาพอด <laughs> อีกแล้วครับท่าน ดูบอลครับ เฮ้ย ไปครับไป <laughs> ตอนนี้นะครับ ยังชิปไม่ดีเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ระยะประมาณเจ็ดแปดสิบหลา ผมก็ชิปฉึกนะครับ ก็มี ลูกพอสนะครับแค่สถานการณ์ขึ้นมาเกือบ on ได้นะครับ ก็สามไม่ on นะครับ หลุมนี้ก็ต้องไปลุ้นกันว่าเราจะ chip in ไหม ไป จบไปแล้วนะครับ กับครึ่งแรกนะครับตอนนี้ก็ได้เบอร์ดี้มาหนึ่งเบอร์ดี้นะครับแล้วก็ได้โบกี้ไปสี่นะครับ ก็คือเป็นบวกสามอยู่นะครับตอนนี้เก้าหลุมแรกจบไปแล้ว เราก็จะมาเริ่มกันที่เก้าหลุมหลังนะครับ